จะมาดูมะละกอครับ อันนี้คือ โอ้โหครับ นี่ครับเพิ่งต้นเล็กๆครับมะละกอไม่ใช่ลูกยาวนะครับ ต้นมันเล็ก พอเอามือเทียบดู
ได้ขุดขี้ดินออก
โอ้โหออกลูกแล้ว
ก็เป็นชีวิตที่ ดีขึ้นนะครับ ต่างพักผ่อนนำของผู้เฒ่าก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็เสริมๆไปนำเรื่อยครับ ก็ รู้สึกว่ามันเป็นแหล่งอาหารอีกหม้องหนึ่งนะครับทั้งปลาทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารของเราก็มีพร้อมทุกอย่างอะครับอยู่นี่แทบว่าแทบทุกอย่างว่าซั่นไป มีทั้งหน่อไม้มีทั้งกล้วยพริกบักเขือพร้อมมะละกอบักสีดา
หนองนาณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ ถือว่ามีรายได้เข้ามาเรื่อยครับ กล้วยเราก็ได้เอาไปขายโครงการโคกหนองนาที่ทางจังหวัดเพิ่นเปิดตลาดให้แล้วก็ทางสสจ.เพิ่นก็เปิดตลาดให้แล้วก็ตลาดสีเขียวอยู่ในธาตุเรานี้ครับก็มีหลายๆอย่างครับกำลังเริ่มออกบ่ว่าสิเป็นหน่อข่าบ่ว่าสิเป็นบักพริกบ่ว่าสิเป็นมะละกอกล้วยนี่ก็เริ่มมีรายได้แล้วครับผมถ้าพูดถึงปรัชญาของในหลวงร.9นี่ก็เป็น อิหยังที่ว่ามันอยู่ในใจของประชาชนทั้งประเทศนะครับสำหรับโคกหนองนาหม้องนี้มันก็เป็นแหล่ง อาหารที่ยั่งยืนของเราล่ะครับในเพื่อในครอบครัวเนี่ยครับ นอกเหนือจากเรากินแล้วเราก็ได้ไปแบ่งปันซื้อขายก็ได้ครับแบ่งปันให้ไทบ้านพี่น้องเรากินนำก็ได้ครับผม
เราห่อไว้เพื่อหยัง
ลูกมันก็งามแล้วครับกัน
จะมาดูมะละกอครับ อันนี้คือ โอ้โหครับ นี่ครับเพิ่งต้นเล็กๆครับมะละกอไม่ใช่ลูกยาวนะครับ ต้นมันเล็ก โอ้โหนี่ครับ ฝรั่งแบ่งปันจากโคกหนองนาครับ
นี่เด้กอเบิ่งเด้อมันเปรี้ยว
โอ้ลูกใหญ่เลย นี่ครับ ฝรั่ง ฝรั่งอะไรครับนี่ โอ
ข้าวเหนียว้ไหลเมล็ด
นี่ ไรเมล็ดนะไม่ใช่ไรผล ต้องขอบคุณคุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณแม่บังออน ปิญโยพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นครัวเรือนโคกหนองนาต้นแบบในตำบลน้ำก่ำนี้นะครับ ก็คือเราอยากให้ศูนย์นี้เป็นศูนย์เรียนรู้และก็ศูนย์ เพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์เพื่อแบ่งปันศูนย์โฮมฮักปลูกผักปันแนวดีวิธีนครพนม ซึ่งเป็นศูนย์ที่จะกระจายความสุขแบ่งปันให้กับคนในชุมชน ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อครับผมขอบคุณครับ นี่ครับความมั่นคงทางอาหารครับโคกหนองนา เยี่ยมจริงๆ